สวัสดีครับผมเจอกับผมนะวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็เจอกับผมเหมือนเดิมนะจะรีวิวส่งงานนะครับ นี่ครับผมเป็น Mu-X นะตัว Active นะตัวเริ่มต้นนะครับผมนี่ก็เป็นรถใหม่โชว์รูมเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ แพบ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 โชว์รูม Isuzu บางทรายนะครับชลบุรีนี่เองนะผมก็ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยผมจะรีวิวให้ชมนะ งานเปลี่ยนกระจกมองข้างนะครับ ก็ เปลี่ยนกระจกมองข้างนะ ฝาสีไอ พับไฟฟ้าฝาสีขาวมุกตัวรถนะครับก็ มีไฟเลี้ยวแล้วก็ใส่พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับผม รถล็อกหรือไม่ล็อกนะ ก็ดูที่กระจกมองข้างได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานมือสองนะผมบิ้วขึ้นมาใหม่นะทำสีให้ทุกชิ้นนะครับ นี่ครับผม ตัวมอเตอร์ก็ประกันให้เลยสามปีนะครับใช้มือพับได้นะครับไม่ต้องกลัว มันเป็นรถใหม่นะครับผมระบบไฟทุกอย่างก็ปกตินะครับ ไม่ฟ้องไม่โชว์ ทางซ้ายนะครับ โอเคผมก็เสร็จเรียบร้อยนะปรับเลนกระจกก็ ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ สวิตช์ผมให้ดูสวิตช์หน่อยหรือไม่ดูนะเป็นสวิตช์แท้แน่นอนนะครับ เราเปิดไฟมันก็จะมีไฟหรี่ มีไฟด้วยนะอืม โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูกระจกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวยงามนะครับ ทางซ้าย นี่ครับผมโอเคนะครับ ก็ เรียบร้อยครับผม สนใจก็ติดต่อได้ครับผมช่างก๊อฟนะมาบริการให้เหมือนเดิมนะครับโอเคผมวันนี้ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ